วันนี้ผมจะมาเล่นหมากรุกนะครับ ซึ่งนี่เป็นเกมล่าสุดที่ผมเล่นไปนะครับ เราจะมาดูกันว่าผมนั้นเดินยังไงครับในเกมนี้นะ ขั้นแรกครับผมเอาเบี้ยเดินไปก่อนเลยครับ เขาก็ แล้วเขาก็จะเอาเบี้ยเดินลงมาเหมือนกันนะครับ จากนั้นผมก็เอาเบี้ยไปกันเบี้ยของเขานะครับ แล้วเขาก็ส่งม้าออกมาครับ ผมก็ส่ง เอ่อ ตัวเบี้ยของผมนะครับ ไป ดักรอตรงนี้ครับ แล้วนั้นเขาก็ส่งเบี้ยลงมาครับ ผมก็กินเลยครับ เขาส่งเรือมาจะกินเบี้ยผม ผมก็กินม้าครับ เขาส่งเรือมาครับ เขาจะกินเบี้ยผมครับ ผมก็เลยเดินเบี้ยผมเดินไปต่อครับ เขาก็เอาเรือมากินเบี้ยที่อยู่ทางซ้ายมือผมครับ ผมก็เลยเอาเบี้ยผมกินเบี้ยเขาไปเลยครับ เขาเอาเรือมาเขาจะกินเบี้ยผมครับ ผมเลยเอาเบี้ยผมเดินขึ้นมา เพื่อรอจังหวะตอนที่เรือนั้นกินตัวนี้นะครับ ตัวที่ผมเดินมาจะได้กินต่อได้ครับ ก็ส่งม้ามาครับ แล้วผมก็เดินเบี้ย เขาส่งม้ามากินเบี้ยผม ผมเอาควีนเข้าไปหาม้า แล้วเขาก็เอาม้ามากิน เบี้ยผมอีกที ผมส่งควีนไปหาม้า ม้าหนี ส่งม้ามาต่อ เรือมาที่เรือลงมาจะกินม้า ผมเอา เอ่อ บิชอป กินม้าไปก่อน เฮ้ย กินกินเรือก่อน กินเรือก่อนครับ เขาส่งเบี้ยลงมา ผมก็เอาควีนไปดักรอไว้ เขาส่งเรือมา ผมเอา ผมเดินคิงครับ ส่งเบี้ยลงมา เขาจะมากินม้าครับ ผมเอาเรือขยับมาตรงนี้ แต่เขาไม่กินม้าครับ เขาส่งเบี้ยลงมาต่อ ผมเลยใช้ เอ่อ บิชอปนะครับ ไปกินเบี้ยเขาตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วเขาก็จะเอาควีนมากินปุ๊บ เขาก็ส่งควีนไปกิน จบเกมครับ
Wow!
ก็ท้าผมเล่นต่อนะครับ ตั้งเกมมาเขาเปิดม้าก่อนครับ ผมส่งเบี้ยไป เขาก็เอาม้ากลับครับ ผมก็ส่งเบี้ยไปครับ เขาก็ส่งม้ามา ผมส่งบิชอปขึ้นไปครับ เขาส่งเบี้ยลงมา ผมกินเบี้ยเขา เขาส่งเรือมาครับ ผมก็จะกินเบี้ย แต่ผมก็กินม้าเขาก่อน แต่ผมเข้าไปเขตเลยโดนเบี้ยของเขากินไป ผมเอาควีนขยับเข้ามาครับ เขาเอาบิชอปมากัน ผมส่ง เบี้ยขึ้นไป เขาเอาม้าลงมาครับ ผมก็ส่งควีนไปครับ เขาเอาม้าลงมาด้านล่างนะครับ เขาก็มากินเบี้ยผม ผมเอาเอ่อ คิงขึ้นครับ เขาก็มากินเรือครับเขาไม่ชอบกินม้าเลยครับ ส่งเบี้ยมาผมเอาเรือกินเบี้ยไปครับ อันนี้เป็นการเดินปกติครับ ผมส่ง queen ไปกินครับเขาก็เดินเรือมาปิดเพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เขาก็ส่งเรือขึ้นไปครับ ก็ส่งเรือลงมา ผมขยับ queen ไปครับส่งเรือมาผมทำการเปิดเลยครับไปกินเบี้ยเลยครับ เขาเอาเรือกินผมไม่ชอบกินไป แต่ในว่าเกมนี้เขากระเถิบเอ่อ king ออกไปครับผมเอาม้าขึ้นมาครับ ผมเอาบิชอปกิน queen เข้าไปครับแล้วก็ว่าเอา king กินบิชอปไป ผมก็เถิบ queen มาครับเขาก็กระเถิบหนีครับ กระเถิบม้าขึ้นมาแต่ม้าผมผมลืมดูนะครับว่าบิชอปมาอยู่ไม่ใช่บิชอปผมลืมดูนะครับว่าเบี้ยอยู่ตรงนี้ครับผมก็เลยเสียม้าไปฟรีๆครับตอนนั้นไม่ได้มองครับ กระเถิบมาแล้วเกมก็เป็นอย่างนี้เรื่อยๆครับเนี่ย ผลสุดท้ายก็เป็นผลสุดท้ายก็เป็นประมาณนี้ครับ เหลือคิงตัวเดียวครับแล้วก็เป็นว่าผมชนะครับ นี่ครับมีแค่นี้ครับสำหรับการเดินของผมนะครับในสองเกมแรกของวันนี้นะครับ นี่ครับ